สวัสดีค่ะ ส่องเลขลอตเตอรี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับบิ๊ก ฐิติวุฒิ วารุณ หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ล่าสุดจะถึงวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 12 มิถุนายนนี้แล้ว ซึ่งจะมีอายุครบ 24 ปีล่าสุดเฟซบุ๊กส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้ วันเกิดปีนี้ ขอเป็นผู้ดวงดีได้ไหมครับท่านเทวดา จะพาไปส่องเลขผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ